นิทานเสริมสร้างความรู้โรคและภัยสุขภาพ เรื่อง ความมหัศจรรย์ของผักและผลไม้ ผู้ใหญ่ทุกคนบอกว่า ผักและผลไม้มีประโยชน์ แต่เตเต้ไม่ชอบกินผักและผลไม้ มันไม่อร่อยเหมือนขนมปัง ช็อกโกแลต ขนมหวาน แล้วก็น้ำอัดลม วันหนึ่ง ขณะนั่งเล่นอยู่ในสวนหน้าบ้าน เตเต้ก็ได้พบกับพี่หมี เพื่อนใหม่ที่น่ารักและท่าทางใจดี พี่หมีบอกกับเตเต้ว่า เธอควรกินผักและผลไม้นะเตเต้ มันมีประโยชน์ทำให้ร่างกายของเธอแข็งแรง เตเต้ไม่เชื่อ พี่หมีเลยพาเด็กน้อยไปยังดินแดนมหัศจรรย์หลังบ้าน ที่นั่นเตเต้ได้พบกับพี่ๆ ผักและผลไม้มากมายเต็มไปหมด
ฉันจะทำให้เธอสายตาดี และเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง
ฉันจะทำให้เธอผิวสวยสุขภาพดี ใครๆก็จะบอกว่าเธอน่ารักสดใสสมวัย
ฉันจะทำให้ร่างกายของเธอมีพลังงาน ช่วยระบบย่อยอาหารให้ทำงานดีเยี่ยม
ฉันจะเสริมแคลเซียมให้กับฟันของเธอทำให้เธอมีรอยยิ้มที่สดใส
ดินแดนมหัศจรรย์หลังบ้านทำให้เตเต้ได้เรียนรู้ว่า หากเลือกทานแต่ขนมหวาน จะทำให้อ้วน เหนื่อยง่าย ร่างกายไม่แข็งแรง แต่ถ้าหากเลือกทานผักและผลไม้ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง สดชื่น แถมยังผิวพรรณดี เตเต้อยากเป็นเด็กแข็งแรง ก็เลยลองกินผักและผลไม้ในดินแดนมหัศจรรย์หลังบ้าน แล้วเตเต้ก็เพิ่งได้รู้ว่า ผักและผลไม้มีประโยชน์มากมาย แถมยังอร่อยกว่าที่คิดอีกด้วยนะ หลังจากวันนั้น เตเต้จึงกินผักและผลไม้เป็นประจำ และกลายมาเป็นเด็กที่แข็งแรงที่สุดในหมู่บ้าน วิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้นาน แถมยังภูมิคุ้มกันดี ไม่ป่วยง่ายอีกด้วย เด็กๆจ๊ะ รู้ไหมทำไมผู้ใหญ่ทุกคนถึงบอกว่าเราต้องกินผักและผลไม้เยอะๆ นั่นก็เพราะว่าในผักและผลไม้มีสิ่งดีๆ ที่ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วก็เติบโตสมวัยไงล่ะ ในผักและผลไม้มีวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุมากมาย ช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้ดีทุกส่วน การกินผักและผลไม้เป็นประจำ จะช่วยให้เราสูงขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้น นอกจากนี้ยังมีสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง ทำให้เราเรียนรู้ได้ดี จดจำเก่ง และคิดอะไรได้รวดเร็ว ผักและผลไม้บางชนิดมีสารที่ช่วยบำรุงผิว ทำให้ผิวพรรณของเราสดใส สิ่งที่ควรรู้คือ ถึงขนมหวานจะอร่อยถูกใจ แต่กินมากไปก็ไม่ดีต่อร่างกายนะ กินผักและผลไม้ดีกว่ามาก เพราะมีประโยชน์ แถมยังช่วยให้เราไม่เป็นโรคอ้วน ความมหัศจรรย์ของผักและผลไม้หาได้ไม่ยากเลย ผักใบเขียว มีวิตามินและแร่ธาตุสูง ผลไม้รสเปรี้ยว ช่วยป้องกันหวัดและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ถ้าเด็กๆอยากมีร่างกายที่แข็งแรงสดใสเหมือนเตเต้ ก็อย่าลืมกินผักและผลไม้ทุกวันนะ